ตัวผลงานเป็นเรื่องของการเดินทางอยู่ละนะการเดินทางแล้วก็คือคือตัวตัวงานพูดถึงเรื่องการเดินทางในในรูปแบบของงานศิลปินเองก็เดินทางไปหาข้อมูลในการสร้างงาน ในระหว่างที่ กำลังทำงาน ในชุดย้อนเวลากลับไปหาวันคริสต์มาสวันที่เป็นจุดเริ่มต้นของการตามหาความรักเนี่ย ก็ก่อนจะถึงวัน คริสต์มาส มันจะต้องผ่านวันที่สามสิบเอ็ดตุลาก่อน
ค่ะ
นะแทนที่จะไปได้ของวันคริสต์มาส กลับไปเจอไอ้ souvenir อะไรต่างๆที่มันข้องเกี่ยวกับวันฮาโลวีน นะครับแล้วมันก็มีตุ๊กตาหลายอย่าง
ค่ะ
ซึ่งมันดูน่ารักแล้วมีความเชื่อมโยงกับงานที่เคยทำเช่นตุ๊กตาแมว แมวซอมบี้หรืออะไรสักอย่างเนี่ยที่เป็นสัญลักษณ์ของทางฮาโลวีน
ค่ะ ค่ะ
มันก็ทำให้นึกถึงเรื่องราวเก่าๆที่ชีวิตในที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความผูกพันกับแมว นะครับแล้วก็เห็นอะไรต่างๆ
ค่ะ
เห็นความเป็นไปได้
ค่ะ
เหมือนกับเป็นจุดแวะจุดหนึ่งก่อนที่จะเดินทางไปถึงอดีตตรงนั้นมีเรื่องราวที่ทำให้เราย้อนถึงอดีต ที่ที่ผมสนใจในช่วงเวลานั้น
ค่ะ